สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะรายการ Biz Connect ทุกๆวันจันทร์นะคะ เราก็จะมารายงานข่าวนะคะ เรื่องราวของประเทศพม่ามีหลายเรื่องราวให้ต้องจับตามองกันนะคะ เพราะว่าเป็นประเทศที่มีข่าวคราวออกมาแม้วันละหลายข่าวเหมือนกัน ทั้งในข่าวที่ดีที่เป็นเรื่องที่จะนำไปสู่การเดินหน้าเข้าสู่ประชาธิปไตยอย่างต่อเนื่อง หรือแม้แต่ข่าวไม่ดีที่อาจจะบั่นทอนนะคะ เรื่องราวของการเดินหน้าเข้าสู่ประชาธิปไตยอยู่ด้วยเหมือนกัน แต่วันนี้เริ่มต้นกันด้วยข่าวดีๆกันหน่อยก็แล้วกันเพราะว่าวันนี้นะคะ 1 เมษายนฤกษ์ดีทีเดียวค่ะ เป็นข่าวดีสำหรับบรรดาสื่อมวลชนนะคะ พี่น้องสื่อมวลชนทั้งในพม่าเองก็ดี หรือแม้แต่ในประเทศไทย แม้แต่สื่อมวลชนทั่วโลกค่ะ เพราะว่ามีข่าวออกมานะคะว่าวันนี้เนี่ยฤกษ์ดีแล้วค่ะ ที่บรรดาหนังสือพิมพ์รายวันของเอกชน สามารถที่จะตีพิมพ์แล้วก็จัดจำหน่ายได้นะคะ เป็นครั้งแรกหลังจากที่ถูกปิดกั้นมานานถึงเกือบ 50 ปีด้วยกัน เดี๋ยวเราจะมาลงรายละเอียดกันในเรื่องนี้รวมถึงประเด็นเรื่องของการใช้โทรศัพท์มือถือในประเทศพม่าด้วยเหมือนกัน เพราะว่านับตั้งแต่ที่มีการพัฒนาในรอบเกือบ2 ปีที่ผ่านมาเดินหน้าเปิดประเทศต่อเนื่องเนี่ยเดี๋ยวจะพาไปดูกันนะคะว่าชาวพม่าเนี่ยสามารถเข้าถึงโทรศัพท์มือถือ หรือว่าเครือข่ายโทรศัพท์มือถือในพม่าเนี่ยเขาพัฒนาไปแล้วมากน้อยขนาดไหน เดี๋ยวช่วงหน้าค่ะ คุณนุชไทยโชติช่วงมีคำตอบมาฝากกันในช่วงเมียงมองเมียนมาแต่ว่าช่วงนี้พักกันก่อนสักครู่เดียวเท่านั้นเองค่ะ